มาตรการแบนสื่อสังคมออนไลน์ของออสเตรเลียสำหรับผู้ใช้งานอายุต่ำกว่า สิบหก ปี จะเริ่มบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ วัยรุ่นต่างกังวลว่าการตัดขาดจากพื้นที่ปลอดภัยจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี แม้รัฐบาลจะมีเป้าหมายปกป้องสุขภาพจิตวัยรุ่นก็ตาม
I'm going to sneeze.
สำหรับแอนนี่หวังวัย สิบสี่ ปี และไอริสโทสันวัย สิบห้า ปี นี่คือความจริงที่พวกเขากำลังเผชิญ
It's gonna be worse for like queer people and like people with like niche interests, I guess, 'cause like that's the only way they can find their community. And some people also use it to like vent their feelings and like talk to people to like get help or something. So I feel like it would be fine for some people, but for some people it would like worsen their mental health 'cause you're sending the, the like isolated alone people back. Like they are not gonna, they might not figure out how to get the help they need because sometimes a Google search isn't enough. And like you're cutting off the people from like others who can potentially help them and like get sources to get help.
บัญชีของวัยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีกว่า หนึ่ง ล้านบัญชีจะถูกปิดใช้งานในวันที่ สิบ ธันวาคม รัฐบาลออสเตรเลียระบุว่าเหตุผลสำคัญของการระงับการใช้งานเพื่อพัฒนาสุขภาพจิตของวัยรุ่น เนื่องจากการวิจัยชี้ว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นอันตรายต่อวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลเท็จ การกลั่นแกล้ง หรือแม้กระทั่งการโชว์รูปลักษณ์ร่างกาย ขณะเดียวกันประสบการณ์ที่วัยรุ่นอายุ สิบหก ปีอย่างเรนออสบอร์น ซึ่งใช้สรรพนาม they และ them ได้เผชิญ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญนำเสนอนั้นเป็นช่องโหว่ในแผนการของรัฐบาลออสเตรเลีย เนื่องจากการสั่งห้ามดังกล่าว หมายถึงการตัดขาดการสนับสนุนวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มชายขอบในสังคม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้อพยพหรือกลุ่มเพศหลากหลาย
I did. I faced a lot of backlash pretty heavily. Um, I got bullied pretty badly, which is terrible and disgusting, but it was what I was experiencing at that time. Um, slurs being yelled at me, things being thrown at me. I was followed home at points, and it was hard. It was hard trying to navigate finding myself, but also finding a safe space to be myself. School didn't help at all.
นอกจากนี้ออสบอร์นยังระบุว่าสื่อสังคมออนไลน์ยังเป็นเหมือนกับที่พึ่งพิงและที่หลีกหนีจากกลุ่มต่อต้านเพศหลากหลายในชีวิตจริง
Knowledge test before the age of sixteen, and they can do all of these things
เขาจินตนาการไม่ออก เลยว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร
with the trust that they are responsible enough to handle it and advocate for themselves.
หากไม่สามารถเข้า สู่แพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ และยังกังวลถึงผลกระทบจากการระงับการใช้งานจะส่งผลกับคนรุ่นใหม่ในกลุ่มเพศหลากหลาย
They are mixed in their view and opinion. I think there's definitely can be some benefits of restricting or reducing their reliance on social media.
นิโคลา พาวฟี่ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการทางคลินิกของ Headspace กล่าว ว่า แม้ว่าการจำกัดหรือลดการพึ่งพาสื่อสังคมออนไลน์จะมีประโยชน์ แต่ก็จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการแสดงให้คนหนุ่มสาวเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริงด้วย ช่วงเวลาที่สั่งห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์เกิดขึ้น ห้า วัน ก่อนที่โรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของออสเตรเลีย จะปิดเทอมฤดูร้อนนาน หก สัปดาห์ ซึ่งเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่วัยรุ่นกังวลเรื่องความโดดเดี่ยว
Start of the school year, maybe because that's when people are actually like out and about at school, they can talk to each other.
แอนนี่หวังเชื่อว่า การสั่งห้ามดังกล่าวควรเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นภาค เรียน เนื่องจากเป็นเวลาที่วัยรุ่นจะได้เจอ
It was just kind of an unfortunate.
เพื่อนทุกวัน และการบ้านก็จะช่วยดึงความสนใจไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากนัก